สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันตามสัญญานะคะ กระเทียมโทนดอง Apple cider ในน้ำผึ้ง เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเรามาแปลงโฉมน้องกันก่อนนะคะ เพื่อความสวยงามและสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับน้องค่ะ แกะสลักตามความชอบและความถนัดเลยค่ะ ถ้าเราทำได้ แต่ถ้าเราแกะไม่เป็นหรือว่าไม่มีเวลาก็ลงทั้งลูกได้เลยนะคะ อย่ากังวลค่ะ การแกะสลักนอกจากให้ความสวยงามแล้ว ยังช่วยสร้างสมาธิ ทำให้จิตใจสงบและมีความสุขด้วยนะคะ เมื่อได้ตามจำนวนที่ต้องการแล้ว นำไปล้างทำความสะอาด เพื่อจะนำไปนึ่งไฟแรง ห้า นาที เป็นการฆ่าเชื้อและลดความเผ็ดฉุนของกระเทียมค่ะ ใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ อัตราส่วนกระเทียม หนึ่ง กิโล ต่อ Apple Cider Vinegar ห้าร้อย มิลลิกรัม น้ำต้มสุกอุณหภูมิห้อง ห้าร้อย มิลลิกรัม น้ำตาลกรวด หนึ่งร้อย กรัม และเกลือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ นำกระเทียมที่เรานึ่งไฟแรง ห้า นาที มาพักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วค่อยจัดเรียงลงใส่โหล ขอแนะนำว่าไม่ควรใช้มือสัมผัสกระเทียมโดยตรง เพราะนึ่งฆ่าเชื้อแล้ว ควรใช้ภาชนะคีบแทนหรือไม่ก็ใส่ถุงมือได้ค่ะ เพราะการหมักดองเป็นวิธีถนอมอาหารและยืดอายุการเก็บรักษาให้อยู่ได้นาน ถ้าเราใช้มือสัมผัสโดยตรงอาจจะมีเชื้อแบคทีเรียหรือสารปนเปื้อนติดลงไปในอาหาร จะทำให้อาหารมีอายุในการเก็บรักษาสั้นลงค่ะ เมื่อเรียงเสร็จแล้วนำส่วนผสมทั้งหมดเทลงไปได้เลยค่ะ ถ้าบ้านไหนที่จะใช้เกลือมนขอแนะนำให้ใช้เป็นเกลือสีชมพูนะคะ วันนี้สังเกตว่ามนจะไม่ใช้เกลือค่ะ เดี๋ยวมนจะไปเฉลยท้ายคลิปนะคะ เสร็จแล้วก็นำฝามาปิดได้เลยค่ะ หาผ้าคลุมนะคะ อีก สิบสี่ วันมาเจอกันค่ะ เมื่อครบ สิบสี่ วันแล้ว เทน้ำในโหลออกครึ่งหนึ่ง และอีกครึ่งหนึ่งเราจะใส่เป็นน้ำผึ้งค่ะ ที่เห็นเป็นสีๆนั่นไม่ต้องแปลกใจนะคะ ระหว่างที่รอ สิบสี่ วันมนได้ทำเพิ่มค่ะ แล้วก็ใช้สีธรรมชาตินะคะ สีม่วงได้มาจากอัญชันที่ปลูกค่ะ สีชมพูและแดงได้มาจากบีทรูท สีเหลืองได้มาจากกันนิกาค่ะ นอกจากนี้ยังมีสีเขียวที่ได้จากผงผักเคล และสีส้มจากขมิ้นชันด้วยนะคะ ส่วนสีขาวนั่นจะเป็นน้ำผึ้งล้วนค่ะ แบบนี้เลยค่ะ สีขาวน้ำผึ้งล้วน เราจะตกแต่งความสวยงามด้วยแครอทและฟักทองแกะสลักเป็นใบไม้ค่ะ สีเขียวนี่ได้จากผงผักเคล และสีน้ำเงินได้จากดอกอัญชันแห้ง ซึ่งจะต่างจากดอกอัญชันสดค่ะ นี่คือสีม่วงที่ได้จากดอกอัญชันสด สีแดงที่ได้จากการแช่น้ำบีทรูท สีเหลืองได้จากดอกกันนิกา สีชมพูได้จากการใช้บีทรูทในจำนวนน้อย และสีขาวที่ดองจากน้ำผึ้งล้วนค่ะ และนั่นก็คือที่มาและวิธีการที่ทำให้เกิดสีสันสวยงามต่างๆของกระเทียมค่ะ เสร็จแล้วทิ้งไว้อุณหภูมิห้องหนึ่งคืนนะคะ และนำเข้าตู้เย็นอีก สิบสี่ วันค่ะ หรือสามารถไว้ได้นานกว่า สิบสี่ วันก็ยิ่งดีเลยค่ะ เมื่อครบ สิบสี่ วัน น้องจะมีรสชาติที่ลงตัวนะคะ แนะนำว่าให้แช่ตู้เย็นไว้จะทานอร่อยกว่าอุณหภูมิห้องค่ะ ตัวกระเทียมจะกรุบกรอบ และน้ำหวานอมเปรี้ยวสดชื่นมากค่ะ ของมนจะแช่เอาไว้แบบนี้เลยค่ะ จัดเสิร์ฟเป็นเครื่องเคียงชั้นดี ทานกับอะไรก็อร่อย และมีประโยชน์ อ๋อ ที่มนไม่ใส่เกลือ เพราะว่าลดความเค็ม กลัวไตเสื่อมค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างเพื่อยืนยันว่าทานกับอะไรก็อร่อยจริงๆค่ะ
ค่ะ ก็จบลงมาแล้วนะคะสำหรับกระเทียมโทนดอง Apple cider ยังไงเพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ